ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โจยคเนียกระทอมทอมนะโจยคเนียป้องคเนียกเนียเปียบคเนียป้องคเนียแปมนะ เจ้าคเนียก็มาบุกทำไมนะมาบุกทำไม นะเอาอีกแล้วเขมร ตอนนี้รอบนี้ปะทะ เดือด นะครับอาวุธอยู่ตรงนี้ไม่เกรงใจนะไม่เกรงใจ M16 เลยนะ ไม่เกรงใจนะกระบอกข้าวหลามที่อยู่ตรงนี้เลยนะ นะครับตอนแรกยังไม่มีอาวุธนะตอนแรกปะทะกันยังไม่มีอาวุธตอนนี้มีแล้วนะ โป้งป้างขึ้นมานะ อย่านะ นี่ครับตอนนี้ทหารอาวุธครบมือนะยืนชี้นั่นชี้นี่ นี่นะมายั่วยุนะจะมาล้ำเขตทหารไทย นะครับก็มีการปะทะคารมทหารไทยก็ชี้บอกออกไปนี่มันประเทศไทยอยู่ก็ออกไปออกไปโจยคะเนียกระทอมทอมออกไป นะ <coughs> นี่แหละครับแม่เกือบแล้วเกือบได้โป้งได้ป้างกันแล้ว นะโอ้โหถ้าพูดไม่รู้เรื่องนี้น่าจะมีโป้งป้างกันพอสมควรนะ ก็เนี่ยนะมีแต่เขมรนี่แหละมายั่วยุประเทศไทย นะครับ นะโอ้โหแล้วตอนนี้ก็มายั่วยุอีกอะไรนะจะตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันนะจะไม่นำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยโอ้โหเอาเลยตามสบาย นะครับจะไปนำเข้าจากไหนก็ไปนำเข้าเถอะนะตอนนี้สถานการณ์โลกตอนนี้กำลังจะหึ่มห้ำสงครามโลกอะไรเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้ นะครับอิหร่านก็ปิดชายแดนฮอสมุสอะไรนะชายแดนที่จะ เขาเรียกว่าช่องแคบฮอสมุสนะครับที่จะส่งน้ำมันมานะ อันนี้ก็ปิดเรียบร้อยจะไปหาน้ำมันจากไหนล่ะทีเนี้ย นะครับโอ้โห นะ ไม่ดูบ้านดูเมืองเขาเลยนะจะมายั่วยุนะให้เกิดสงครามอยู่นั่นแหละ นะเห็นเขามีสงครามก็อยากจะทำสงครามกับเขามั่งเหรอ อยู่สงบสงบไม่เป็นเหรอ นะอยู่ใครอยู่มันไม่เป็นเหรอ จะต้องมาบุกเอาบุกเอา นะครับแหม เดี๋ยวปุ๊บโป้งปังขึ้นมาเดี๋ยวก็มาร้องโอ๊ยประเทศไทยทำรุนแรงประเทศไทยทำอันนี้กับเราอย่างเงี้ย นะแล้วก็มาร้องโอดโอยโอ้ นี่นะฮะฮุนเซน นะ นะครับอยู่สงบสงบไปเป็นก็เป็นเพราะไอ้รัฐบาลนี่แหละนะ นะ ไปทำอะไรไว้ให้ฮุนเซนมัน พยองคน พยองเลยเห็นไหม มันไม่เกรงใจอุ้งอิงเลยนะครับมันมาบุกอีกแล้วไม่เกรงใจทักษิณเลย นะ โอ้ นะไหนว่าเคลียร์กันได้ไงทักษิณ นะ ไหนมึงบอกจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อไงนะ เมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยน เนี่ยได้อันนี้น่าจะเปลี่ยนสนามกีฬาน่าเป็นสนามรบแทนแล้วมั้งตอนเนี้ย ไม่เตะแล้วตะกร้อเนี่ยเตะลูกน้อยหนาแทนแล้วเนี่ย <laughs> นะเตะลูกเกี้ยงแทนแล้วเนี่ยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ